And of course, tough competition.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันในเกม Street Fighter 6 นะครับ เป็นรอบชิงชนะเลิศ ในรายการ CEO นะครับ CEO ครั้งที่ 15 ครับสำหรับคู่ชิงชนะเลิศนี่ก็เป็นชาวเกาหลีใต้ทั้งคู่นะครับ เป็นทางด้านของ สายมือนี่ก็จะเป็น NL นะฮะ ส่วนขวามือก็จะเป็นเลอชอครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งคู่ก็เจอกันมาในรอบ Winner Final นะฮะ แล้วก็เป็นเลอชอเนี่ยเอาชนะไปได้ 3-0 นะครับ โอ้โหเรียกได้ว่า ฟอร์มแชมป์มาแต่ไกลเลยฮะ NL นี่สู้ไม่ได้เลยครับ และนี่ฮะทั้งคู่ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งครับในรอบ Grand Final นะครับ มาดูกันว่า NL นี่จะล้างตาได้ไหมฮะ หรือว่าจะโดน ทางด้านของเลอชอเนี่ยขยี้แค้นอีกฮะ
That's gonna be the first match we're gonna see here, right? And the thing is,
และอีกสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตนี่คือปีนี้นี่เหมือนแฟชั่นเอาจอยโยนี่ซุกในกล่องนี่จะกลับมานะฮะ มันจะเริ่มแพร่ระบาดเป็นเชื้อไวรัสแล้วฮะ ก็อย่างปกติ NL นี่แกก็ไม่เคยทำนะฮะ อยู่ๆก็ มาคิดกับเขาเหมือนกันครับ เอาจอยโยไปซุกในกล่องในลังนี่ โอ้โห ปีนี้นี่ฮิตฮะฮิตจัดๆฮะ โอ้โห ผมเห็นโปรหลายคนเลยแม้แต่เซียวไห่เซียวไห่เมื่อก่อนก็ไม่ทำนะฮะ มาปีนี้นี่ โอ้โหนี่กอดกันฮะ ก็เกาหลีด้วยกันทั้งคู่ครับ ใครชนะก็อีกฝั่งก็น่าจะแสดงความยินดีด้วยครับ เนี่ยฮะ เอากล่องเอาอะไรมาบังกันฮะ แม้แต่เสี่ยวไห่นะเสี่ยวไห่ที่แข่งFatal Fury นะฮะ นั่นก็เอาเขาเหมือนกันนะฮะ ปกตินี่ไม่ทำนะฮะ ปีนี้ไม่รู้เป็นอะไรกัน
He's definitely in there.
และนี่เป็นบรรยากาศนะครับ โอ้โห งานใหญ่มากนะ CEO นี่ฮะตะโกนเฮ่เฮ่กันนะฮะ ตามจังหวะเกมนะฮะ เลอชอก็ใช้เป็นไม้นะครับ นี่ก็ใช้ไม้มาตั้งแต่รอบ pool นะฮะ ลากยาวมายันรอบชิงชนะเลิศ ส่วน NL ครับ เป็นอาคุมะครับ โอ้ตอนรอบ Winner Final นี่อาคุมะนี่โดนยำเละเทะเลยนะฮะ มาดูว่ารอบนี้จะสู้ได้ไหมครับ
Hit confirmed from the forward heavy punch, but
ได้รัดเข้าไปเคาะทีหนึ่งแล้วจับทุ่ม
being a bit more aggressive instead of playing
นี่ครับพัดเอาพัดเคาะกระบาลนะ และ cancel ต่อ combo ยาวๆ จับทุ่มไปอีกหนึ่งที
a bit more.
อย่างฟุตซี่เกมมันอยู่นะฮะ เริ่มแย่อาวุธกันแล้ว ยิง fireball fireball ครั้งที่3ครั้งที่4เขี่ยล่างจำมาตรงนี้โอ้เจอ DP ครับ
Jab doesn't bite. Right
ได้รัดเข้ามาเคาะ และทุ่มแต่เอ็นอาอีกฝั่งแก้ได้ฮะ
That ASWD, man, I'm telling you, man, looking for that
แก้ทุ่มกันดีครับ แต่ตรงนี้ได้ combo จบฮะ ยกแรกนะครับเป็นของเลอชอ ซึ่ง costume ใหม่ชุดนี้สวยนะฮะเป็นชุดเทศกาลนะพวกเทศกาลญี่ปุ่นเนี่ยเวลามีเทศกาลเขาจะใส่ชุดแบบนี้นะผมไม่รู้ว่าเรียกชุดอะไรนะฮะ มันมีศัพท์เรียกของมันอยู่นะครับ โอ้โห costume นี้ก็ ใครชอบไหมนี่ซื้อมาได้เลยครับใส่แล้วดูดีฮะมีสง่าราศีครับ นี่ต่างคนต่างแย่ไม่โดนล่ะตรงนี้ได้อาคุมาได้แล้วครับ จับทุ่มเข้ามุมเข้าไปกดดันได้ทุ่มอีกทีครับ ลูปโทก็ยังอยู่นะฮะเนี่ยยังทำได้อยู่นะครับ แม้ว่าจะอัปเดตมาแล้ว โอ้แล้วดุเหลือเกินครับ ไม่ให้ออกง่ายๆฮะ ได้ลัดออกมาแล้วเจอเคลียร์กลับเข้าไปโอ้แต่ parry ได้ครับแล้วก็ต่อ combo ทุ่มไปหนึ่งดอกแต่เลือดนี่จะไปเลยครับ น้องไม้DP สวยครับ และเจอแย่ล่างไปฮะ ระยะไม่พ้นนะฮะจะเดินหนีแต่ว่าระยะไม่พ้น
Something Leshar to space that out to get a whiff punish. NL survives.
เริ่มเกม flip มาก็ยังทำอะไรไม่ได้ครับ ได้ไปหนึ่ง combo แล้วจบด้วยซุปเปอร์ครับ เคาะ cancel เคาะ พัดไฟฮะนี่เข้าไปกดดันต่อเนื่องโอ้ ทำได้ดีครับสำหรับไม
Wise choice. Wow, that's gonna hit no way.
และซุปเปอร์ซะงั้นวืดนะฮะโอ้โหแล้วเจอนี่อาคุมาพอดีเลยครับโอ้โหแล้ว ยัดเร็ว3เลยครับ ไม่เกรงใจสาวสวยของเราเลย เต็มเบ้าหน้านี่ ไปหาหมอนี่ศัลยกรรมน่าจะหมดไปหลายแสนนะอย่างนี้กงกามนี่แตกหมด ตบกระบาลไปหนึ่งที และตรงนี้จบเลยไหมครับ เรียบร้อยครับ เป็น NL นะฮะขึ้นนำก่อนครับ1เกม ก็เดี๋ยวมาดูเกมที่2นะว่าเลอชอนี่จะแก้ทางได้ไหมครับ ก็อย่างที่เรียนให้ทราบไปก่อนหน้านี้นะว่าตอนรอบ winner เนี่ยโอ้โหเลอชอนี่คือ กระทืบ NL นี่ไม่มีชิ้นดีเลยฮะไม่มีทรงว่าจะชนะเลยฮะแต่นี่ดูแลวสูสีนะครับ มาแข่งรอบ grand final นี่สูสีกันเลย save ตัวเองได้ดีครับทั้งคู่นะฮะจังหวะเมื่อสักครู่ โอ้แต่ไม่นี่เจอบีบเข้ามุมตลอดเลยนะฮะ ออกมาได้ครับและได้ combo ไปหนึ่งชุด อันนี้ parry พลาดนะฮะเจอจับทุ่ม จะลัดเข้าไปละ อีกฝั่งเลือกที่จะสวนด้วยซุปเปอร์ครับแม่ตัวเองจะเอา DI อ่ะได้ละ DI DI เข้าไปอีกที ทุ่มเรียบร้อยครับ ใช้ทุกอย่างจริงฮะสำหรับทางด้านของเลอชอ โอ้ท่าดีใจของไม้นี่มันสุดยอดจริงฮะ พลิ้วจริง
Sometimes I gotta talk that.
ยังไงฮะ
Nice again.
ยังเล่นเกมฟุตซี่กันอยู่แล้วเป็นไมค์เปิดได้ก่อนนะและใช้ซุปเปอร์เลยครับไม่หวงเกตนะฮะ
I hate the most in this game. I get clapped by it every time. Straight into the abdomen. Nice.
เจอเคาะล่างและต่อ combo ทัตสึ
No, the jump back.
และตามไปทุ่มได้ครับแต่ไล่เข้ามาโอ้โหเจอ DP สวนออกมา
Wake with the OD Ryujin.
แต่ยังกดดันอยู่ที่มุมนะฮะ
Again, the check with the standing
โอ้และพลาดตรงนี้เจอไมค์
I think that was a fist too.
โจมตีเข้าไป
Yeah, it was.
โอ้โหแย่ไปแย่กันมาไม่โดนนะ
Anti-air, that's crazy.
On the empty demon.
แต่ตรงนี้ครับไม่พลาดเหมือนคราวที่แล้วฮะนี่ฮะใช้ซุปเปอร์ได้ผลฮะเสมอกัน1-1เกมครับดูเช็ดปากฮะ
Sharp bite on that, but he
นี่ของจริงมันต้องอย่างนี้
Heavy punch, he drive rush, right? And he's like, okay, if I don't do something, I'm gonna go through.
โหนี่เปิดได้ดีฮะยกนี้เคาะกระบาลไปหนึ่งทีครับ
1-1, jump back jab instead of a cross cut DP.
จำหลบพัดมาก็เจอเคลียร์ล่างอีกเจอเตะละ
Right on time. You thought he was
DI ปะทะ DI ครับเรียบร้อยฮะสุดฮะอาคุมา
Level one. No.
กำลังจะไปหวันนะฮะอาคุมาเลือดเหลือนิดเดียว
Just because it's
อาจจะไม่ burnout ครับ
right? The damage is not that high compared to others.
Sho2Ken สวยครับ
That is true.
อุ้ยไล่เข้ามุมได้สำเร็จฮะ
Nice, you have to hold that.
ตามไปยำ
He does not. That
โอ้โหแล้วเจอ DI ครับ
Yeah, he walked into
ติด stun อย่างนี้
Waiting for it. Usually
โอ้โหนี่มีโอกาสพลิกสูงนะเนี่ยเลือดจะเท่ากันแล้วครับ
Heavy kick Tatsu, you can afford.
ทัตสึตกลงมา
You can afford one
จับทุ่มอีกหนึ่งที เข้าไป
No, you
จับอีกหนึ่งทีเรียบร้อยฮะโอ้ย NL ไม่ยอมง่ายๆนะฮะ
Says NL.
แต่เป็นฝ่ายขึ้นนำไปก่อนนะครับ ยกนี้
I don't know about this case though. In this case.
Never lose. Well, Leshar, let's see what you got. You did it once already. Can you do it one more time?
เคาะหนึ่งทีอื้อหือโดน punish ฮะ
Crouching medium punch again.
ไปแย่แล้วไม่โดนเขานี่เจอเขาจัดมาหนึ่งชุดฮะ
We're gonna wake up
เจอลูกโทเข้าไป
No.
โอ้และ
NL is gonna go up
โอ้โหผมว่าไม่น่ารอดนะเลือดแค่นี้
That's that
ปิดด้วยเวล3ครับ
Yup, there it is.
โอ้เอาละเหยียบแหมแล้วเหยียบตรงจุดสำคัญด้วยนะฮะโอ้โหมุมกล้องนี่มัน
Man, NL's cooking. He
พายคิดลึกฮะ
This is troublesome. The kitchen is getting a little too hot here for Leshar. Let's see what happens here.
NL นะฮะขึ้นนำครับ
The adaptation from NL, like it's kind of insane.
ขออีกเกมเดียวนะครับ NL จะ reset ได้สำเร็จครับ
Ground game against Punk.
และดูสีหน้าสีตาของทางด้านเลอชอนี่ไม่ค่อยจะสู้ดีนะฮะน่าเครียดแล้วฮะ
It's literally back to back, right?
เจอทัตสึไป
Tip for tap is what I like to call it.
Nice.
โป๊เข้าไปโป๊ฮะนี่ดูการรักษาระยะและพลาดฮะนี่ฮะแย่ไม่ถึงแล้วโดนเขา punish และชุดใหญ่ฮะ
Yeah, 7. I mean,
โดนอีกหนึ่งชุดครับบีบเข้ามุม
Amazing normal. That's the one thing. They didn't really touch normal besides only standing heavy punch. I love the
ยังออกไม่ได้เลยครับสำหรับอาคุมา
I swear she has the perfect range for
จะออกยังไงฮะเนี่ย เจอขึงอย่างนี้
Knows, who knows? I mean,
ได้รัดไถออกมาครับ
Once, but NL's doing
ใช้ฮาโดเคนผลักออกไปได้ครับแต่นี้ปลอดภัยแล้วฮะ ไม่โดนกดดัน
True, true. Get your maul on.
Don't even give him room to breathe. There it is.
ได้ลัดเข้าไปเคาะเคาะยังทำอะไรไม่ได้ โอ้แล้วเกือบโดน sweep นะฮะ
Can't afford that though. Now Leshar, how do you take
เริ่มเล่นยิง fireball เยอะขึ้นเรื่อยๆครับอ้าวดันดันเข้ามุมได้แล้วครับอาคุมาแล้วโอ้โหนี่เอาอีกแล้วฮะอีกฝั่งจะ DI ฮะอันนี้ก็เอาซุปเปอร์สวนเลยครับแหม
Back throw again.
ความคิดดีครับ
There it is, the level 2 though.
แล้วใช้เลเวล2สวนออกมาครับ
We got level 1.
ละสูสีแล้วครับ
We got the drive gauge, maybe a drive impact.
แต่อาคุมามีเกจนะฮะนั่นแหละฮะข้อได้เปรียบอาคุมาคือเขามีเกจครับ และเรียบร้อยครับไป backdash นะฮะ จังหวะ backdash ก็เสีย frame นะฮะ เลยโดนฮาดูเคนเก็บไปอันนี้ฮะเบ่งอะไรฮะเนี่ยชาร์จพลังฮะชาร์จพลังมาร
Hell you going, sir?
A chase down on that.
Reset point แล้วครับ
On the medium.
ได้แต้มนี้นี่ก็ reset กันเลย
Check with the forward throw.
ไหมทุ่มไปหนึ่งดอกแต่ลัดเข้าไปไม่ถึงฮะ
A long night. It's looking good.
I'm down
flip มาเจอไต่สกัดฮะแล้ว DP สวย
Oh, trying to get him.
เข้าไปตบกระบาลแต่ไม่ยังกันถูกต้องฮะยังไม่หลง
Very punch to push back. Go for the combo. Nice confirmation.
อ้าวไม่ได้ combo ครับ
Dude, I think NL when he's up two games.
อาคุมาสวนออกมา ยิงฮาดูเคนยิงฮาดูเคน
He's one match away from going to
เคาะไปหนึ่งที
My God, the hurt
ฟุตซี่ได้ฮะตรงนี้ฮะโอ้โห hurtbox นี่ขยายได้ไกลนะครับสำหรับใหม่ฮะ
Yes, it was.
แต่เจอเขาก็หนีเลย ภาพดูเหมือนไม่ถึงนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยที่ไมค์ยื่นพัดออกไปอ่ะแล้วอาคุมาต่อยออกมาก็ภาพไม่ถึงใช่ไหมฮะแต่ว่า hurtbox มันยื่นไปถึงนะครับ และเจอเนี่ย
Is he dead?
ซุปเปอร์ของอาคุมาเข้าไปครับจัดตายแล้วครับไมค์
No, he mistimed it.
He mistimed it, but the thing is,
ไหวไหมครับเอ็ดไหวไหมครับเลยชอไม่ไหวนะฮะ เจอ reset ไปครับ
Reset NL.
เรียบร้อยฮะโอ้โหอาคุมามาอย่างเดือดนะฮะกองเชียร์ชอบใจฮะคนดูโอ้โห
Victory.
He wants the belt.
นี่คนมวยรองนะฮะพลิกกลับมาตีเสมอได้นี่แฟนๆกรี๊ดกราดกันใหญ่ฮะ
Man like Kobe Bryant once said.
ก็เป็นหน้าที่ของทางเลอชอนะครับที่ต้องหาวิธีแก้เกมนะฮะเพราะว่าอาคุมานี่มาเดือดจริงๆฮะ
Kuma into
และนี่ก็น่าจะออกไปเปลี่ยนตัวละครนะครับเขาก็มีเป็นเอสนะฮะนอกจากเอสก็ยังมีเทอร์รี่อีกตัวนะครับ
Let's go, Ed.
เดี๋ยวมาดูกันว่าเอสนี่ตัวละครนี้คว้าแชมป์มาแล้วนะฮะ
L has a better
ส่งผลให้เลอชอนี่ได้แชมป์มาแล้วครับ มาดูครับว่าเอสเนี่ยจะมาสู้อาคุมายังไงครับเพราะว่าเอสเนี่ยเขาถนัดระยะกลางนะครับ
Understands that Leshar is the better
ก็อาจจะต้องมาเน้นระยะกลางตามสไตล์ตัวละครนะครับ
He has gone it.
คนดูนี่ชูป้ายกันใหญ่แล้วอ่านไม่ออกนะฮะไม่ใช่อ่านไม่ออกอะมองไม่เห็นว่าเขียนว่าอะไรครับ
Everything like that.
จริงๆนี่ทีมงานนี่ควรจะซูมหน่อยนะฮะเราจะได้รู้ว่าเขาด่าใครหรือเชียร์ใครครับ
Just hold it, especially if you perfect parry, you actually get
มาแล้วเอสโอ้โหแล้วเป็นเอสแต่งตัวแบบพะรุงพะรังด้วยนะฮะ
So I'm here to see
เอสรุ่นติดยศนะฮะแต่งเต็มยศนะฮะเหมือนทหารนาซี
Let's see if he could
โอ้โหนี่ฮะอาคุมาบอกเขาไม่สนฮะระยะกลางนี่เข้าหาประชิดเข้าประชิดเลยดีกว่ายิง fireball ไป โอ้โหแล้วได้ลัดเข้ามาแล้วเจอเขายับสวนฮะ
Cycle flicker, you could do kill rush afterwards. You get new combo extensions, right?
โอ้โหแป๊บเดียวฮะเอส เอสเอสไม่น่ารอดตรงนี้ฮะ โอ้เรียบร้อย perfect KO เลยครับ โอ้โห โหดจริงครับโอ้โหแล้วมีซ้ำศพด้วยฮะ
I just want to see that new Ed combo.
นี่
Cycle flicker into the kill
นี่คือไม่ยอมให้เขาล้มง่ายๆ ต้องไปทุบกระบาลอีกที คัตสึ ไถไปแหมจะทุ่มแต่เขาเดาออก
Yeah, I mean, if you think about this is in
นี่ฮะอาคุมาก็ระยะกลางก็ใช้ fireball แทนครับ
So is Leshar ready?
โอ้โหอะไรเอสเจอ combo ชุดนี้ไป
Somebody picks a new character, NL just
ไหวไหมครับเนี่ย โดนไปครึ่งหลอดแล้วยังไม่ทันไรเลยครับเคาะเคาะได้คืนฮะ แล้วเปิดเวล2อันนี้อาคุมาน่าจะเจ็บหนักครับ เจอเวล2ไป นั่นแหละครับ
Okay, but NL still looking strong right here.
อาคุมาก็รู้ฮะว่าเขาโดนเลยระยะกลางฮะพอเข้าระยะกลางปุ๊บนี่ก็ยิงชิงยิงฮาโดเคนก่อนเลยครับเนี่ยฮะไม่ให้เขาออกท่านะฮะ
Watch your legs. There's the demon flip, but we met with a punish.
Flip ออกมาก็โดนฮะ
Some offense. Ooh, I think he tried to hit him with an anti-air, but met with
โอ้แต่ตรงนี้จบนะฮะ เวล3ครับ วันนี้ทางด้านของเลอชอนี่กินเวล3อิ่มเลยฮะ
Let's go back to character select.
เลิกงานไปนี่ไม่ต้องกินข้าวกินปลาแล้วครับเพราะอิ่มมาจากในงานเลยฮะ
Even the Terry, I feel like maybe Terry, like, 'cause Leshar, when
โอ้โหนี่ดึงหน้าขึ้นมาครับโอ้ยเขางั้นงั้นเนี่ยไม่เท่าไหร่ทิ้งมันไปโอ้โห
Let's go, Terry.
ไม่ไหวนะฮะเลอชอต้องออกมาตั้งสติก่อนครับแล้วดูสีหน้าสีตาเลอชอนี่คือไปหมดแล้วเทอรี่ครับ
If he picks Terry, he's locked.
อีกหนึ่งตัวละครของแกนะหลังๆไม่ค่อยได้เล่นนะฮะเล่นแต่ไมค์ฮะเทอรี่นี่เหมือนเจ็บเข้ากูครับโอ้โห
Let's get it popping, baby.
โหนี่เสียงแฟนๆตะโกนเชียร์เลยฮะเอาเทอรี่มาเล่นฮะ
Let's see if Terry can do it.
โอ้โหนี่ดูฮะ
One thing about
ตะโกนใหญ่และเย่เย่ฮะ
I really do enjoy heavy punch.
นี่เขาเย่ตามจังหวะเกมนะตอน intro ตอนที่ตัวละครเดินเข้ามาในสนามอะฮะเทอรี่ครับ เจออาคูมานี่น่าจะหมดคลังของเลอชอแล้วนะฮะ
Yeah, Terry was a I feel like a lot of people
Power Wave สวย นี่ parry วืดนะฮะ เจอทุ่มไป
Now
จะเข้าไปมีตีฮะแต่เจอเขา DP ออกมา
Try to get that organic parry. Okay, that was a mid
ยิง power wave
His whiff punish
อาคูมายังทรงดีอยู่เหมือนเดิมนะเข้าไปเจอ DP ครับ
Again, air fireball.
โอ้ air fireball นะนานๆเห็นทีครับ หลังๆนี่อาคูมาภาค
Doesn't want to spend a drive rush.
ภาค6นี่ไม่ค่อยมีใครยิง air fireball นะฮะ เพราะว่าความสามารถในการคุมพื้นที่ของอาคูมามันหายไปนะฮะ
All over the place.
Oh my God, look at him sizing.
Try to get the perfect parry. Yo, NL is locked.
ยังไงดีฮะ เข้ายังไงครับ
Hold on.
นี่ไม่เข้าผมยิงฮาดูเคนนะฮะ
You can have the parry, but you know why? Because I got the offense
แต่ลัดเข้าไปกดดัน
Nice chase.
แล้วเป็นทีของเทอร์รี่ครับ เทอร์รี่ได้ combo ตรงนี้น่าจะจบฮะเพราะมีหนึ่ง gauge อ๋อไม่ต้องใช้ด้วยครับจบด้วย DP ครับ
Way through, but slows him down, cools him off. Leshar.
ก็ต้องตีเสมอมาให้ได้สักยกนะฮะ เพื่อที่จะดึงโมเมนตัมกลับมาฝั่งตัวเองบ้างครับ ถ้าโดนไปเป็น2-0นี่ผมว่าน่าจะจบนะฮะสำหรับเลอชอ
Really good at fireball drive rush. Fireball drive rush with Terry is amazing. Nice
ดักได้ดีครับ
DP trap right there.
ใช้ power wave ยิงล่อเขาแล้วก็ใช้ DP สวน DP ครั้งนึงครับ
Oh, bare knuckle plus frames on the overhead. Again, cross cut.
โดดมาออกมาไม่ได้ออกมาได้ก็โดน DP นะฮะ
Situation.
I swear that back throw makes it so
นี่พอจับเทอร์รี่แล้วดูดีขึ้นมานะครับเลอชอ
Oh, that's a throw.
เจอ fireball เข้าไป โดดออกมาเจอ reverse DP เหมือนกัน DP สวน โอ้โห ต่างคนต่างขยัน DP นะเนี่ย โอ้โห
The demon flip. He ain't know the range, so he ain't
อาคุมานี่เจอขังที่หมุนแล้วหมุนแล้วมีเวล3นะสำหรับเทอร์รี่ เทอร์รี่ขอแค่ confirm แต่ไม่ได้ฮะ โอ้โห เป็นอาคุมาได้แทนละอาคุมามี CA ฮะ
It's close.
นั่นแหละฮะ เต็มเต็มฮะ สกัดไม่อยู่ล็อก เจอยิงพังใส่หน้า โอ้โห
Damn.
ก็เก็บเกรดไปใช้ตาหน้านะครับ เลอชอครับไม่เอาแล้วเบ่งครับเบ่งครับเบ่งพลังมานะ โอ้ว้า
Right there, but you know what? You going into round
ท่าเหมือนปวดขี้
right? Has availability to dish out a lot of
เจอเคาะไปก่อนนะครับโดนเคาะอีกทีแล้วทีนี้เจ็บหนักเลยฮะ Demon Flip ลงมา
On the demon flip, nice backdash, get off of me.
เจอ DP สวนครับ โอ้ เทอร์รี่ถ้าจะแย่ฮะ เทอร์รี่จะขึ้นรถแล้ว ใช้เวล3เวล3ดู damage จะได้เท่าไหร่ครับ
Oh.
ก็เกือบเกือบครึ่งหลอดนะฮะ
Hit him with the super.
แหมเลือกใช้ถูกจังหวะนะฮะ
Now you're in danger for the burnout. That's gonna hurt.
แต่ได้ combo
Right here.
ตรงนี้
In time.
Yeah.
โอ้อาคุมาก็จะไปฮะยังดีฮะยังแก้ทุ่มได้ครับ
Oh my God, the forward heavy punch. Back confirm.
เรียบร้อยฮะแหมเลือดมันน้อยฮะ ก็โดนสะกิดทีสองทีก็ไปแล้วครับ
From a slow pace.
ตีเสมอได้นะฮะ1-1ฮะ โอ้เลอชอยังมีหวังนะนี่ฮะ เอาตัวละครรับสุดท้ายออกมาครับ เทอร์รี่โบกานะฮะ
They're playing more of the rock, paper, scissors game. Forget the nooch. I mean, it's there represented, but it's more high pace.
เจอ reverse ครับนี่ reverse ด้วยการตบหน้า เอาสักหน้าสั่นหน้าหันเลยครับอาคุมาเรา
Thing is, we're gonna see Maul regardless.
ทัตสึ
Yes, sir.
Demon Flip เป็น safe jump นะฮะ เจอหลอกแล้วครับ โอ้โหแสดงว่านี่ไม่เคยเจอมุกนี้ครับสำหรับเลอชอครับ ไป DP สวนนะฮะเมื่อสักครู่ฮะเขา safe jump ฮะเป็นมุก safe jump ฮะหลอกผนิตครับและนี่ฮะเสียกระบวนเลยฮะ เจอหลอกไปทีเดียวนี่ perfect เลยครับ
Guys, you want to side
โอ้แสดงว่าเลอชอนี่ไม่เคยเจอมุกนี้นะฮะ
It's more of a pound.
แกล้ง Demon Flip มาแล้ว ปรับเป็น safe jump ฮะ
Me.
Nice. What are we gonna see? The standing medium kick right there. Leshar Love some standing medium kick right there. Spends the three bars.
ไดเข้าไปครับ
Shimmy, Leshar.
นี่แย่แล้วไดรัดคืนนะเป็น combo ครับ
Bait? Yeah, that's a bait. Drive rush forward.
นี่เขาไม่หลงแล้วนะฮะ Wake up Super ไม่ได้ผลครับ
Guarantee here for Leshar. Depending on the starter, though, there it is.
และตรงนี้จบเลยไหมฮะมี2 gauge นะครับ มี2 gauge เอ้ายังไม่เอานะฮะยังเก็บ gauge ไว้นะฮะ
Cash, all right, at least we go to the next round.
trade ตรงนี้ก็แน่นอนนะว่าฝ่ายที่เลือดน้อยอย่างอาคูมาก็เรียบร้อยไปครับ
Leshar the lead. That is, of course, if NL gets opened up. Let's see what happens here.
Let's see. Maybe NL.
เอาละฮะใครจะขึ้นนำครับ
What change right here? Low forward.
แย่ล่างได้แล้วต่อ combo
Didn't caught him. Didn't catch him like holding down
เข้ามุมเจอกดดันอย่างนี้ออกได้ไหม
Wake up. I'm going
เจอเขี่ยล่างไปหนึ่งทีโอ้โหนี่ออกง่ายนะฮะใช้หมัดกระแทกออกมาโอ้โหแล้วเจอ DP สวนเข้าไป
Is that gonna hit?
Absolutely.
เวล2ครับนี่ช่วงนี้ใช้บ่อยนะฮะระยะดีจริงๆฮะ
But the level 3 is a factor for Leshar. He can kill if he
จับทุ่มได้รัดเข้าไปเคาะโอ้โหแล้วได้เลยครับ มี CA นะแต่ไม่น่าจะได้ใช้ฮะดูแล้วเรียบร้อยฮะเป็น NL นะฮะขึ้นนำครับ 2-1 ครับแล้วก็นี่ฮะถ้าได้ 3 ยกก็3เกมก็แชมป์เลยนะครับตอนนี้นี่เลยทางด้านเลอชอนี่น่าจะหวั่นๆแล้วนะฮะเพราะว่า NL นี่
Go for the power
เตรียมนะฮะเตรียมฉลองแล้ว NL
It was a fake.
มาโหดจริงมาอาคุมา
Doesn't want to go for the rising tackle.
นี่ถ้าใช้ตัวละคร 3 ตัวแล้วยังปราบอาคุมาไม่ได้นี่คือแบบต้องสดุดีให้กับ NL เลยนะฮะเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกยังแพ้นี่ก็โอ้โหไม่ไหวนะฮะต้องพิจารณาในว่าวันนี้นี่เราฟอร์มแย่ครับ
That thing got nerfed. That feels like it's so strong.
แสดงว่าวันนี้นี่ฟอร์มเราไม่มาครับแล้วเจอ Perfect KO ไปครับ Championship Point ครับสำหรับ NL โอ้โหนี่ดุจริงเนี่ยโอ้โหนี่ซ้ำศพด้วยฮะ
How are you gonna fight back? 'Cause right now, NL has
สุดจริงครับ NL ครับ
to seal the victory to win
เอาละฮะ เลอชอจะเอาไงฮะ เลอชอยังจะมีชีวิตอยู่ไหมครับ นี่แพ้ไม่ได้แล้วนะแพ้นี่คือจบนะฮะ ยิงเผาเวไปก่อนไดรัดเข้าไปเขาหลุดนะฮะเขาหลงก็โดน combo ไปครับ
Gets the Oki, get off of me. Like I said,
นี่ฮะ Wake up DP
He's always coming out.
He's playing like they got their
ตอนนี้ยังสูสีอยู่นะครับ ทั้งเกจทั้งเลือดทั้งอะไร
You want the advantage. He doesn't want to give it to you.
Oh my God, good block there from Leshar.
เคาะแหมยังไม่ได้ฮะจับทุ่มเขาก็นี่ฮะอันนี้ไม่หลงนะฮะนี่หลงเองครับ
Not. Do we burn out again? What
แต่ Wake up DP แล้วครับแต่ burnout นะฮะ burnout นี่ก็นี่ฮะจริงๆยิงใช้ท่าที่มัน safe safe ฮะเอา chip damage เราก็ได้ครับโอ้แต่ตรงนี้นี่เรียบร้อยฮะ
Won't see it, but NL still
ยังอยู่ในเกมนะฮะยังไม่ไปไหนครับสำหรับเลอชอนี่เดินไปถามเฮ้ยเพื่อนเป็นไงบ้างอ๋อลุกขึ้นมาก่อน NL บอกไม่ต้องมาปลอบใจฉัน
Survey says yes we do.
กำลังคนกำลังจะเป็นแชมป์
Give it to you 'cause he's trying to
เนรัตก็ไปเคาะอิงฮาโดเนรัตก็ไปจับแต่ไม่ได้
That's gonna be a shimmy next time, I
ดิกดิกยักยัก
Oh, the jump back though.
นะฮะดูนี่โอ้
Over the drive rush on the crouch
ได้มาเล็กน้อยครับสำหรับเทอร์รี่
That goes for the throw, no DPOS.
ทุ่มสำเร็จ
Outside. No, He didn't believe in the crouching medium.
นี่อาคุมาดูทรงแล้วจะพยายามเล่นระยะกลางนะฮะเพราะเนี่ยระยะประชิดเขาไม่เอาอะสังเกตเมื่อสักครู่เนี่ยหลังจากที่เขาลุกมาเนี่ยเขาก็จะเดินถอย step ถอยออกมาฮะ แสดงว่าเขาจะเอาระยะกลางครับผมจะเจอตรงนี้ครับเวล3ครับไม่รอดฮะเลือดแค่นี้ครับจบครับ
Reach your hand in the jar, you're gonna get Leshar.
อันนี้ไม่แน่ใจว่าคนเล่นนี่เขาจะอ๋อนี่โหแกงนี่แต่งตัวเป็นเทอร์รี่เลยฮะ เนี่ยสามคนเนี่ยฮะ เสื้อแดงเทอร์รี่นั่งคนนึงครับแล้วก็ยืนสองคนนะฮะ แหมนี่เทอร์รี่ชนะปุ๊บนี่เอาใหญ่เลยฮะพวกนี้ฮะ ก็ถ้าทางด้านของเลอชอเขาสังเกตดีๆเนี่ยเขาจะรู้เนี่ยอาคุมาเนี่ยรอระยะกลางเพราะฉะนั้นก็อย่าไปเล่นระยะกลางนะฮะ ไปเล่นระยะที่เขาไม่อยากเล่นครับระยะประชิดเนี่ยแหละฮะ
Oh my god, the whip punish
อันนี้คือเราเป็นคนนอกเราเป็นคนดูเนี่ยเรามองออกไงเพราะเราไม่ได้เล่นใช่ไหมแต่คนเล่นเนี่ยบางทีเขามองไม่ออกแล้วฮะ เพราะเขามีสมาธิกับการเล่นครับและตรงนี้ครับ Perfect KO เหมือนกันครับสำหรับเลอชอโอ้โหทำได้ฮะ ก็ขึ้นเป็น championship point เช่นกันครับ ตอนนี้นี่เกมออกได้ทุกหน้าครับโอ้โหแล้วถอดเสื้อโชว์กล้ามเลยฮะ เอาละฮะ จะปราบอาคุมาเจ้ามารร้ายตัวนี้ได้ไหม
Wave, sizing him up, trying to win the neutral. Who's gonna go to the corner first? Standing
โอ้ยโอ้ยคัตสึตึกตึกเข้าไปอาวุธฮะนี่ฮะเขาเอาระยะกลางอาคุมาครับ
Forward heavy punch.
แสดงว่าเขามั่นใจว่าเขา punish ได้นะครับ อาจจะรอ punish ฮะให้ยื่นออกวุธมาแล้วเนี่ยเอาต่อยหนัก punish เนี่ยผมว่าชัวร์ครับเพราะรอ punish ฮะ แล้วถ้าไม่เข้าก็ยิงฮาโดบีบเข้าไป
Look at NL's drive gauge. Leshar
อย่าไปอยู่ในระยะที่เขา punish ได้ก็พอครับสำหรับเลอชอ อันนี้ผมไม่ได้เชียร์เลอชอนะผมพูดตามเนื้อผ้าครับ พูดไปตามทฤษฎีครับ
Don't do it, NL.
ตรงนี้ NL ว่างครับ NL แย่แล้วฮะเลือดเกินครึ่งหลอดแล้วนะฮะ ตรงนี้จบเลยไหมครับ จบเลยไหมครับ มีเวล1นะฮะ นั่นแหละฮะ เลอชอได้แชมป์ครับเป็นแชมป์ CEO ครั้งที่ 15 นะครับ หรือว่า CEO ปี 2025 ครับ ก็นี่ครับพี่น้องชาติเดียวกันครับกอดกันหน่อยครับแสดงความยินดีครับ เลอชอถอดเสื้อโยนแบบเทอร์รี่เลยโยนแบบเทอร์รี่โยนแบบเทอร์รี่ เฮ้ยโยนแบบเทอร์รี่โอ้โหนี่มันน้อยไปแหมแค่มาชูเสื้อนี่ ไม่ได้ใจเท่าไหร่อะต้องโยนนะโยนทิ้งแบบเทอร์รี่เลยครับเมื่อสักครู่ฮะที่เทอร์รี่โยนเสื้อฮะ
Going to Ed, and finally Terry
แต่ต้องยอมรับนะครับว่า NL นี่สุดจริงครับกับอาคุมาครับ คือ 3 ตัวเลยนะครับ ถึงจะเอา ก็เดี๋ยวช่วงท้ายนะฮะเราก็ไปดูพิธีรับเหรียญรางวัลกันนะครับ
Taking out some of your favorite.
L. NL is also now qualified for Capcom Cup 12. And your CEO 2025 Street Fighter 6 champion, give it up to Leshar!
And with that, one more time, get up to your top eight for Street Fighter 6 at CEO 2025.